ไทยน่าดูอ่ะ
งัดครับงัดไปที่คาเซต้าครับแต่ตอนนี้ครับสวนมาครับและ
teleport
ulti ครับเบรกได้สวยงามครับริสน่าจะยอดลำบากแต่มีเฟรดคอร์จากไอคลัสแอคแท็กช่วยครับและดึงมาครับตายคู่หรือเปล่าครับจังหวะนี้ครับริกพยายามป้องกันอย่างเต็มที่ครับริกครับเรียบร้อยไปแล้วครับเหลือไอคลัสแอคแท็กครับเรียบร้อยไปอีกหนึ่งครับวาร์ปลงมาได้ดีครับเรโค
ด้วยครับอืมเอาเดฟชาร์ก
โอ้ชัดเจนจะเอา
โยก
Impact C และดึงมาจังหวะนี้ครับแปดมาล็อกเลยครับไอกะครับขย่ำขย่ำรวบเข้าไปครับสวยงามครับ
รวบ
Impact C ครับจะรอดหรือเปล่าครับไม่รอดครับเจอไอกะเก็บไปได้ครับแต่ตอนนี้ครับฟาเล่ครับสามต่อหนึ่งครับพยายามจะเก็บไอกะให้ได้ก่อนที่ตัวเองจะไม่มีอะไรติดไม้ติดมือครับแต่แปลงร่างเป็นนกและเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าไหมเรียบร้อยไหมเรียบร้อยครับพิษนี่มันรุนแรงฮะและมีไอเลิฟป๊อปปี้ครับเข้ามาสองต่อหนึ่ง
แฟดไหม พิษ
สองต่อหนึ่งครับตอนนี้ครับลิกมาด้วยครับแต่ตอนนี้ลิกครับหาตัวงัดไปที่ทางฝั่งเดรโคครับแต่ว่าคุมาโมโต้ครับมานาหมดครับไม่สามารถจะหันกลับมาช่วยได้ครับถือปล่อยไว้ให้ยืนครับแต่ว่าเดโครแข็งแกร่งเกินไปที่จะล้มลงไม่มี
มานาหมด อืม
item item เพิ่ม damage ตรงๆเลยฮะ
รวบมา
โอ้รวบมาสองครับคุมาโมโต้กับนะครับวารี่ครับโดนอยู่ครับแล้วมีช็อตลงมาจะช่วยทันหรือเปล่าครับงัดได้สวยงามมากครับริกครับแต่ตอนนี้ครับริกเปิด ulti แล้ววิ่งหนีครับฟาเล่กับริกตายไปแล้วครับอ้าวกลายเป็นเกมพลิกแล้วครับไปไปมาครับเปิดเขาแล้วโดนเขาเปิดครับเรียบร้อยครับหายไปสามตัวแล้วครับและตัวคาป้อมครับไอเลิฟป๊อปปี้ครับไอเลิฟเทอร์เลตครับไอเลิฟป้อมตายคาป้อมเลยฮะ
<laughs> มีซิรอสพอร์ทัลนะครับอยู่ด้านหลังนะของป้อมด้านบนนะครับจากทางฝั่งของทีม S N P
อินคารัสไม่อยู่นะครับรวบสวยงามมากครับ
รวบสวย
damage พอหรือเปล่าครับแต่สวนกลับไปจังหวะนี้ครับเลือดทางฝั่งของทีมครับเอสซีครับกำลังลดอยู่ครับตายไปหนึ่งตัวครับฟาเล่ครับแลกกับ support เดวารี่ครับและตอนนี้ครับเป็ดคอดึงครับบัวกลับมาบัวไม่น่าบวกต่อครับบัวหนีก่อนนะฮะตอนนี้อ้าวและ teleport ลงมาจะบวกครับงัดไปสองครับมาป้องกันด้วย Stand Behind Me ครับ
ไม่มีรวบ
เอาตอนนี้ครับยังไงครับยังดวงกันอยู่นะครับและไอเลอร์ป๊อปปี้เข้าไปแบบนั้นนะครับดูครับทนทาน damage ทนยังทนอยู่ยังทนยังหน้าด้านหน้าทนยังไม่มีใครตาย
อืม
ยังกันได้อยู่ครับจากการ teleport ลงมาจากไอเลิฟป๊อปปี้ครับความแข็งแกร่งยังมีอยู่จริงตอนนี้ครับเขายังไม่กลับครับดึง minion เข้ามาครับอ้าวแล้วโหได้โดนยิงรุนแรงมากครับอิมแพคซีครับไม่เกราะเข้ามาและ
โอ้โห
ulti เป็นจังหวะนี้ลอยไปอิมแพคซีตายไปแล้วนะครับ
โอ้วัวจะตายครับ
โอ้วัววัวโดนเผานี่ครับ วัวย่าง มาครับตอนนี้เดรโคครับ ไม่มี ulti นะฮะ
<laughs> ผมมาป้องกันเพื่อนครับ
มีมีคาซิโอเปียครับมี ulti นะฮะตอนนี้
ทุกอย่างยังเต็มเปี่ยมฮะดูเลือด
อ้าวแล้ววิ่งผิดทางหรือเปล่าครับวาลิลี่ครับคาเซต้าเข้ามาช่วยวาลิลี่ครับวาลิลี่ครับกับวางโล่งครับแล้วรวบวาลิลี่คนเดียวแบบนี้ไม่สวยเลยครับสำหรับทางฝั่ง S แอนด์
อัลติเมท
พี ครับและพุ่งเข้ามาครับทางฝั่งคุมาโมโต้ครับยังคงไล่อยู่ครับตอนนี้ครับนี่ครับไล่ด้วย ulti ครับแล้วตอนนี้ไล่เข้าบ้านครับคุมาโมโต้ฮะเอาเรือหน้าครับต้องเอาบอลกันไว้ช่วยตัวเองก่อนครับได้ inhibitor ตรงกลางอีกครั้งหนึ่งครับและตอนนี้ไปด้านล่างต่อครับสำหรับทางฝั่งของ Acer ก็ฝืนเกินไปนะครับอย่าลืมว่ายังไม่ผ่านนาทียี่สิบสี่ครับแชมเปี้ยนยังมีเวลาในการเกิดน้อยอยู่ฮะ
ตีเข้าไปครับ
เป็นการปรับใหม่ของตัวเกมเนี่ยถ้ายื้อเกมไปนานเนี่ยมีโอกาสแพ้มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นต้องรีบจบเกมฮะ
หรือจะมีปฏิหารในการขโมยบอลลอนครับ
แต่ตำแหน่งของฟาเล่ไม่ดีนะครับที่จะขโมยบาลอนได้ครับโอ้แล้วพุ่งเข้ามาจังหวะนี้ครับบาลอนไม่ได้ครับลิสไม่มีใครสนใจเลยครับเปิด
อือหือ
ulti อยู่กลางวงครับแต่ตอนนี้เขาเริ่มสนใจแล้วครับ ulti ก็ ulti ครับตีตายคา ulti เลยครับตอนนี้ครับและมี ulti ใส่อิมแพคซีครับเดรโคครับเข้าไปตามอิมแพคซีอิมแพคซีครับจาก ulti ของเขาครับแล้วรวบไปเบรกได้สามตัวก็จริงครับแต่ว่าเดรโคอยู่ข้างหน้าของเขาฮะ
รวบอืม
โอ้หนีไม่พ้นนะครับ โอ้แล้วจับฟาเล่ได้ครับที่เหลือจะมาตามทันหรือเปล่าครับหมูวางท่านะครับแทงหันษา
อืม อืมไม่โดน
เมื่อกี้พยายามจะตามไป ulti แล้วครับคุมาโมโต้
อืม
แต่ไม่ทันครับโอ้แล้วดูครับไหลตามเข้ามาครับจังหวะนี้ครับ Acer ครับ น่าจะได้เกมแรกไปแบบไม่ยากเย็นครับสำหรับทางฝั่งของ Acer Green Team ครับ S&P ครับถูกนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์ในระบบ Best of Three นี่แล้วฟาเล่จะเดินมาแก๊งก่อนแล้วเผาไปครับ slow ไปหนึ่งครั้งครับเป็นแบ็กซีครับเล็งไปที่ทางฝั่งอ้าวอ้าวตายแทนครับ
เอ้า เอ้าเอ้า
อ่านี่จ้าเอครับอ่าแล้วถอนใส่ครับโดนฟาเล่ครับเล่เข้ามาฮะเล่เข้ามาโอ้ยังจะเอาบูบัฟต่อครับสำหรับไอกะครับโลภมากไปหรือเปล่าครับตอนนี้ครับโดนเผาครับต้องวิ่งหนีครับโอ้แล้วพุ่งมาครับโดนตัวแรกครับคุมาโมโต้ครับน่าจะเสียชีวิตครับไอกะก็ไม่น่าจะรอดครับเป็นความผิดพลาดของทีม
อืม พุ่งไหม พุ่ง
Acer ครับที่เห็นได้ชัดเลยฮะ
ยังคงอันติใส่
และใช้ ulti สวนไปเหมือนกันในจังหวะนี้แบ็กซีครับกระโดดหลบครับสแตนยูไนเต็ดลงมาครับและสวยงามครับตอนนี้ทอนไปได้สองตัวครับสำหรับไอกะครับและยิงครับยัด ulti เข้าไปครับสำหรับทางฝั่งของเอสเรียครับและไอเลอร์ป๊อปปี้เข้าไปไม่ถึงตัวคุมาโมโต้ครับและโดนลุมอยู่ด้านหลังสี่ตัวครับเรียบร้อยครับตายไปแล้วฮะและฟาเล่ครับวิ่งหนีออกมาจากกลางวงไม่พ้นครับตายไปอีกหนึ่งและเหลือตัวสุดท้ายครับนี่อินคารัสแอคแท็กครับและโดนแอคแท็ก
อีกสามที
แอคแท็ก แอคแท็ก
โอ้โห
แอคแท็ก แอทแทกเรียบร้อยครับโดน S ไปทีที่สิบเจ็ดครับสำหรับ S and P ฮะ
ตอนนี้อิคารัสไม่มีแฟลชนะฮะลิกก็เช่นกันเทอ่าสแตนยูเต็ดลงเล่นบนอ้าว ไปแล้วนะครับ
ไปไหนไม่รู้ครับแต่ตอนนี้ครับลิสครับโดนงัดขึ้นมาครับจากบรอมครับบอยรี่ครับแต่ใช้ติดช้าเกินไปฮะ โอ้เล็กอยู่จนตายครับและมีทางฝั่งของแบ็กซีครับลงมาไปที่คาเซต้าคาเซต้าเรียบร้อยไปแล้วครับเจอลุมสี่ตัวแบบสามตัวแบบนี้ฮะ
อือหือ
โอ้หายไปทั้งคู่ครับทั้งวอยรี่ทั้งคาเซต้าครับ
หืม ตีมังกรครับตัวที่สองหรือเปล่าที่สองของ Acer ครับ ลงมาแล้วครับป๊อปปี้
นี่ครับ teleport ครับไอเลิฟป๊อปปี้หาเหลี่ยมพุ่งเข้าไปงัดไปสองโดลี่กับคุมาโมโต้ครับและใช้
อืม
ulti ทางแคบๆแบบนี้ครับสวยงามครับแต่คุมาโมโต้ยังรอดครับยังรอดอยู่นะแต่โดนเผาไว้จังหวะนี้และยังรอดด้วยเกาะอีกครั้งครับสำหรับคุมาโมโต้ครับอึดจริงๆครับและเดรโคครับไปเบรกด้านหลังครับคาเซต้าครับเข้าไป
ไม่ตาย เกราะ
double kill ด้านหลังเหมือนกันครับและตอนนี้คุมาโมโต้ เข้ามาใช่ไล่ฉีดครับไล่ฉีดครับเป็น
Triple kill
quadra kill ครับสำหรับทางฝั่งคาเซต้าฮะ
Quadra kill ครับน่าจะได้แบบสบายๆครับได้กันห้าคนเลยด้วยครับคุณผู้ชม อ้าว
อ้าวเขาจะบวกหรือเปล่าครับแล้วพุ่งเข้าไปจังหวะนี้ครับอ้าวแล้วงัดไปครับโดนคุมาโมโต้พยายามจะ burst คุมาโมโต้ยังคงไม่ตายนะครับแล้วมีไวลี่ครับเข้ามาช่วยคุมาโมโต้อยู่ครับคุมาโมโต้ยังอึดด้านหลังครับยังรอดเหมือนเดิมครับแล้วเกาะขึ้นมาจังหวะนี้ฟาเล่พุ่งเข้าไม่ถึงตัวครับอ้าวแล้วเดือดร้อนแล้วครับ
รอด
S&P ครับโดนไล่แน่นอนครับ เอ็ม แท็กซีก็ตายไปอีกหนึ่งตัวครับโดนเก็บ เอส ไปที่สามสิบครับแล้ววิ่งครับสู่ป้อมหนึ่งฝั่งของทีม S&P ทันที Acer ไม่มีใครตายเลยครับทีมเขา
ป้อม นี่ก็พยายามแยกไปโอ้โดนครับ
โอ้ยฟาเล่เอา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 ไปไหนฮะ
เอ้าผิดทาง ไว ไวลี่
แต่นี่ครับไอกาครับเข้ามาเก็บฟาเล่ไปได้ครับและตอนนี้ครับแก้เขินครับวาเลนี่พุ่งเข้ามาหาลิกซ์ครับเมื่อกี้เหมือนใช้
เอ้า <laughs>
ulti ไปทางไหนก็ไม่รู้ครับอืม
กลับหลังเฉยเลยครับ
โอ้ ไปตีป้อมครับตีด้านล่างต่ออินเตอร์แหกหมดครับสามทาง
โอ
เปิดไว้อู้แล้วฉีดอิมแพคตีครับโดนทั้งตัวจริงตัวปลอมครับหายไปทั้งคู่ครับไอเลิฟป๊อปปี้โดนเอ็กซ์ซอเข้าไปครับและลิกครับกลางกำแพงครับไม่ให้ไอกะพุ่งเข้ามาครับแต่ตอนนี้ครับพุ่งเข้าไปหาไอกะครับไอกะพุ่งมาตีครับและดูครับเดรโคมากันไว้ดึงไปอึ๋งเกือบโดนบ้านยิงครับสำหรับเดรโคครับและตีป้อมด้านหน้าครับเน็กซัสครับพุ่งมาได้สวยครับไอเลิฟป๊อปปี้แต่เป็นการทำได้สวยครั้งสุดท้ายของทีมเขาแน่นอนครับตอนนี้ครับและเรียบร้อยครับตายไปพร้อมกับ
้
skill สวยๆของตัวเองครับและคงจะเป็น Acer ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับท่านผู้ชม
ในวันนี้จบลงไปแล้วสำหรับ Pro League นะครับในรอบ Knockout Stage วันแรกนะครับ
ครับ
พรุ่งนี้ยังมีต่อเปิดกล้องเวลาสองทุ่มเหมือนเดิมครับอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับเวลาเดิมเลยทีเดียวนะครับส่วนวันนี้ผมระเบิดเชสครับ
กับผมวินซี่ครับ
ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ